ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน จิตสุดท้ายก่อนตายของมนุษย์คิดอะไรอยู่ ทุกคนเกิดมาล้วนต้องตาย และความตายไม่เคยมีนิมิตหมาย เราไม่อาจรู้เลยว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ยาวนานแค่ไหน แต่เมื่อเราตายก็มีเพียงแค่บุญและบาปที่เราได้ทำไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นที่สามารถนำติดตัวไปได้ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ จิตเต อสังกิลิเถสุคติ ปาติกังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นที่ไป และจิตเต อสังกิลิเถทุกติ ปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุกติเป็นที่ไป นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าความตายอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ เราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคนเราใกล้ตาย จิตสุดท้ายก่อนตาย เราคิดอะไร นั่นจะเป็นภพภูมิปลายทางที่เราจะไปเกิด ดังคำพระท่านว่า ศึกชิงภพจะอยู่หรือไม่ ใจนั้นสำคัญยิ่ง ถือเป็นนาทีทองของชีวิต ญาติต้องพยายามให้จิตผู้เสียชีวิตเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญตลอดเวลา หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมในช่วงเวลาก่อนตาย จิตสำคัญ นั่นก็เพราะว่าภาพบุญและบาปอกุศลทั้งหมดที่เราได้ประกอบมาตลอดชีวิต จะฉายอย่างต่อเนื่อง ทั้งกุศลและอกุศล เพราะถ้าภาพสุดท้ายหยุดที่ภาพไหน ปรโลกที่จะไปก็จะหยุดที่ภาพนั้น ศึกชิงภพจึงเป็นศึกสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างบุญและบาป อกุศลที่จะระลึกในช่วงจิตสุดท้ายของชีวิต ตามที่หนังสือโบราณท่านเขียนไว้ คนก่อนจะตายต้องเห็นนิมิต สมัยหลวงพ่อปานท่านก็เขียนไว้ ท่านบอกว่าลอกมาจากตำรับตำรา ท่านบอกว่าคนก่อนจะตายต้องเห็นนิมิต คือ 1. เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นไฟ กองไฟ หรือดวงไฟ แสดงว่าคนนั้นตายแล้วต้องไปลงนรกทันที ไม่ผ่านสำนักพระยายมราช 2. ก่อนจะตาย ถ้าเห็นป่าจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน 3. เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นก้อนเนื้อจะเกิดเป็นคน 4. เวลาก่อนจะตาย ถ้าเห็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เช่น ของที่เราเคยให้ทาน หรือวัดที่เราเคยทำบุญ พระที่เราเคยไหว้ จะเป็นพระพุทธรูปก็ตาม พระสงฆ์ก็ตาม เป็นอันว่าสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างนี้ ก็จะไปเกิดบนสวรรค์ คือไปสู่สุคติ ตามที่หลวงพ่อปานเขียนมาอย่างนี้ อาตมาไม่ได้ต้องการพิสูจน์ แต่ได้ไปประสบเข้าโดยคาดไม่ถึง นั่นก็คือมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อจวน นามสกุลจำไม่ได้ อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลานั้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยท่านจอมพลแปลกพิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เกณฑ์คนไปทำงานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ต้องการจะเอาคนงานทั้งหมดเป็นทหารต่อต้านญี่ปุ่น คุณจวนก็ไปทำงานที่นี่ด้วย เมื่อเลิกสงครามก็เลิกทำงาน กลับมาก็ปรากฏว่าเป็นโรคไข้ ต่อมาก็เป็นวัณโรค คือเป็นโรคฝีในท้อง เป็นโรคปอด วันสุดท้ายของชีวิตของเธอ อาตมาไปเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรี พอดีกลับมามีคนเขาบอกว่า จวนป่วยหนัก ประมาณ4 โมงเย็น อาตมานิมนต์พระไปเป็นเพื่อนอีก4 องค์ ที่นำพระไปด้วย ก็คิดว่าคนป่วยหนัก ถ้าเห็นพระอาจจะเป็นมงคลก็ได้ เพราะตามตำราท่านบอกว่า ถ้าเห็นสิ่งที่เป็นกุศล คนนั้นจะไปสวรรค์ พอไปถึงคุณจวนก็อาการหนักจริงๆ หายใจช้าๆ แล้วก็เบาลง เบาลง อาตมาไปนั่งข้างๆ เรียกชื่อ จวน จำฉันได้ไหม ท่านเหลียวหน้ามาพยักหน้าตอบว่า จำได้ เสียงเบามาก จึงถามเธอว่า เวลานี้เห็นอะไรไหม ไม่ใช่เห็นฉัน มีภาพอะไรลอยข้างหน้าบ้าง ท่านก็ตอบว่า เวลานี้ ภาพไฟลอยข้างหน้า ท่านก็แสดงอาการหวาดกลัวไฟมาก เมื่อฟังเท่านั้นแหละก็ตกใจ คิดว่าถ้าจะไม่ได้การแล้ว นิมิตอย่างนี้ถ้าเห็น ตายแล้วไปนรกทันที ก็คิดอะไรไม่ถูก จึงถามว่า จวน ภาวนาพุทโธได้ไหม เธอส่ายหน้าบอกว่า คิดไม่ออก อาตมาจึงหันไปถามภรรยาท่านว่า มีสตังค์ไหม เธอก็ตอบว่า มี ก็เลยบอกว่า ถ้ามีก็ขอสัก20 บาทได้ไหม เธอก็นำธนบัตรใบละ20 บาทมาให้ อาตมาก็นำไปใส่มือจวน เอามือทั้งสองประกบกันในท่าพนมมือ แล้วบอกว่า จวน เอาอย่างนี้นะ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง เราจะตายหรือไม่ตายนั้นไม่มีความสำคัญ ตั้งใจทำบุญก็แล้วกันนะ วันนี้ฉันมาพร้อมกับพระสีองค์ ขอจวนตั้งใจชำระหนี้สงฆ์ให้คิดว่าของต่างๆในวัดทั้งหลายที่มีพระสงฆ์ก็ดี หรือไม่มีพระสงฆ์ก็ดี เป็นวัดร้างมีพระพุทธรูปก็ดี หรือเป็นวัดร้างไม่มีพระพุทธรูปก็ดี หรือเป็นที่ธรณีสงฆ์ไม่มีสภาพเป็นวัดก็ตาม เราไปนำอะไรมาจากที่นั่นก็ตาม จะเป็นของหนักก็ดี ของเบาก็ดี ของน้อยก็ตาม ของมากก็ตาม มีค่ามากก็ตาม มีค่าน้อยก็ตาม ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงิน20 บาท ท่านก็พูดเบาๆตาม แล้วก็น้อมทำท่าผงกศีรษะนิดหน่อย ก็เลยบอกพระสี่องค์ว่า คุณทั้งหลาย ถ้าเห็นชอบให้สาธุพร้อมกันนะ พระทั้งหลายก็สาธุพร้อมกัน พอพระสงฆ์สาธุพร้อมกัน รู้สึกว่าจิตใจของท่านสดชื่นขึ้นมามาก ถามว่า จวน เวลานี้เห็นภาพอะไร ไฟหายไปแล้วหรือยัง ท่านก็ตอบว่า ไฟหายไปแล้ว ถามว่าเห็นภาพอะไร ท่านบอก เห็นภาพพระประธานในพระอุโบสถวัดบางนมโค เพราะว่าท่านเคยบวชที่วัดบางนมโค แล้วก็ไปทำวัดเป็นประจำ ถามว่าเห็นชัดไหม ท่านก็บอกว่าเห็นชัด อยู่ใกล้มาก เลยบอกว่า จวน นึกในใจก็ได้นะ ออกเสียงมันจะเหนื่อย นึกภาวนาในใจว่าพุทโธ แทนที่ท่านจะนึกในใจกลับออกเสียงว่า พุทโธ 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 เบาๆ ว่าไปสัก 3-4 ครั้ง รู้สึกว่าหายใจเบาลง แต่ว่ามีเสียงเล็กน้อย ถามว่า จวน เวลานี้เห็นพระไหม ท่านตอบว่า เห็นพระ ถามว่าชัดขึ้นไหม ท่านก็ตอบว่า ชัดเจนแจ่มใสมาก สุขสว่างใหญ่กว่าเดิมมาก เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นนึกถึงพระเป็นที่พึ่งนะ นึกถึงว่าเวลานี้เราอยู่กับพระพุทธเจ้า ภาพที่เห็นคือภาพพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านมาสงเคราะห์จะหายจากโรค ถ้าจำเป็นต้องตายก็ไปสวรรค์ ท่านยิ้มนิดหนึ่งแล้วบอกว่า พอพูดจบก็มีวิมานลอยมาอยู่ข้างหน้า พระท่านก็ชี้บอกว่า วิมานนี้เป็นของเธอ จึงถามว่า เวลานี้ต้องการอยู่บ้านหรือต้องการอยู่วิมาน ท่านก็ตอบเบาๆว่า ต้องการวิมานครับ ก็ไม่ต้องรบกวนให้เหนื่อยต่อไป จึงบอกว่า ตั้งใจไปวิมานนะ ภาวนาว่าพุทโธ ท่านก็ภาวนาเบาๆว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธ ในที่สุดก็เงียบไป พร้อมกับคำภาวนาและลมหายใจเข้าออก รวมความว่าท่านตายคู่กับพุทโธ เป็นอันว่านิมิตเครื่องหมายมีจริง อาตมาพบมาเองหลายสิบราย และวิธีแก้มีวิธีเดียวคือวิธีนี้ เพราะว่าเวลานั้นอย่างอื่นมันแก้กันไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินชำระหนี้สงฆ์ ถ้าบังเอิญเขาไม่เป็นหนี้สงฆ์ก็เป็นสังฆทานและวิหารทาน รวมความว่าเป็นบุญใหญ่ที่เขาจะพึงได้รับ เป็นอันว่ามนุษย์เราที่ตายทุกคนจะเห็นนิมิตก่อน แต่ว่านิมิตที่ดีและถูกตัดรอน เพราะกฎของกรรมก็มี น้อมกราบคำสอนครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ